ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูสรุป subject verb agreement grammar ที่ออกสอบบ่อยมากๆเลยนะคะ เราจะมาดูค่ะ ประธานตัวไหนเป็นประธานเอกพจน์ ประธานพหูพจน์ หรือเป็นได้ทั้งประธานเอกพจน์และพหูพจน์ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมไปดาวน์โหลดชีทสรุปใต้คลิป แล้วมาเริ่มเรียนด้วยกันเลยค่ะ Let's go.
Ratchada Channel
มาดูประธานเอกพจน์กันค่ะ มีอะไรบ้าง ประธาน he she it ถือเป็นประธานเอกพจน์ ชื่อคนคนเดียวนะคะ Mary James Jack Lucy เป็นประธานเอกพจน์ค่ะ ประธานสองตัวเชื่อมด้วย and ประธานตัวที่สองไม่มี article a and the ถือเป็นประธานเอกพจน์ค่ะ เช่น the editor and writer คนแก้บทกับคนเขียนบท ถือว่าเป็นคนคนเดียวกันได้ ดังนั้นถือเป็นประธานเอกพจน์ค่ะ ชื่อวิชา mathematics physics ถือเป็นเอกพจน์ ระยะทาง จำนวนเงิน ชื่อเพลง ชื่อเรื่อง ชื่อหนังสือ คำว่า none ที่แปลว่าไม่มีใครเลย ไม่มีเลย None is at school ไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนเลย หรือคำว่า the number of จำนวนมากนะคะ The number of workers is working คนงานจำนวนมากกำลังทำงานอยู่ ถ้านักเรียนเจอ the number of รู้ไว้เลยว่าเป็นประธานเอกพจน์ค่ะ ถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้เป็นประธานของประโยคนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นประธานเอกพจน์ค่ะ Each, every, another, the other, neither, either, many a, everybody, everyone, everything, someone, somebody, something, anything, anybody, nothing, nobody, no one ยกตัวอย่างนะคะ Nobody is perfect ไม่มีใครเป็นคนที่สมบูรณ์แบบค่ะ หรือถ้านักเรียนเจอ Either of, neither of, one of, each of ในประโยคเป็นส่วนของประธานของประโยค ถือเป็นประธานเอกพจน์นะคะ ประธานต่อไปนี้นะคะ สามารถเป็นได้ทั้งเอกพจน์ หรือพหูพจน์ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Papaya salad and sticky rice ส้มตำและข้าวเหนียว สามารถมองเป็นกลุ่มก้อนก้อนเดียวใช้ is หรือมองแยกส่วน ส้มตำกับข้าวเหนียว ใช้ are ก็ได้ค่ะ My favorite dish ส้มตำและข้าวเหนียวเป็นอาหารที่ฉันชื่นชอบมากๆนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ Milk and bread นมและขนมปัง สามารถมองเป็นอาหารเช้าเป็นก้อนก้อนเดียว ใช้กริยา is ก็ได้ หรือมองแยกส่วนเป็นนมและขนมปัง ใช้กริยา are ก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูสมุหนามค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า collective noun เป็นนามที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เช่นคำว่า group, company, jury, clown, committee, class, team, family, government, cabinet เจอคำพวกนี้ปุ๊บนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ค่ะ ยกตัวอย่างประโยค The class discuss today ชั้นเรียนอภิปรายวันนี้ ซึ่งคำว่า discuss ตัวนี้นะคะ เป็นกริยาพหูพจน์ เพราะไม่เติม s es ดังนั้น the class ตัวนี้นะคะ แปลว่าชั้นเรียนหลาย ๆ ชั้นเรียนค่ะ ทำการอภิปรายในวันนี้ หรือจะใช้กริยาพเอกพจน์ก็ได้นะคะ starts เติม s ชั้นเรียนเริ่ม แปดนาฬิกา ชั้นเรียนตัวนี้นะคะ หมายถึงชั้นเรียนเดียวที่เริ่มในเวลา แปดนาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ มาดู My family live in Hong Kong กับ My family lives in Hong Kong สังเกตค่ะ รูปประโยคคล้ายกันมาก แต่ต่างกันตรงกริยาค่ะ ประโยคแรกใช้กริยาพหูพจน์ ซึ่ง my family ตัวนี้นะคะ หมายถึงสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งมีหลายๆคนนะคะ อาศัยอยู่ในฮ่องกง แต่ในบริบทของประโยคที่สอง my family lives in Hong Kong ครอบครัวในประโยคที่สองนะคะ หมายถึงกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนเดียวค่ะ ครอบครัวที่มองเป็นครอบครัวเดียวที่อาศัยอยู่ในฮ่องกงนั่นเองค่ะ ชีทสรุปต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนดูประธานหน้าคำเชื่อมต่อไปนี้ค่ะ As well as, with, together with, in addition to สังเกตถ้าในประโยคมีคำว่า as well as ดูประธานตัวหน้าเท่านั้นค่ะ คือคำว่า the teacher ไม่ต้องดู her students แล้วนะคะ ดังนั้น กริยา ดูหน้าคำเชื่อม the teacher เป็นเอกพจน์ กริยาใช้ is นั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ the manager ผู้จัดการ with his friends กับเพื่อนของเขา สังเกตถ้าเจอคำเชื่อมคำว่า with ดูประธานหน้าคำเชื่อมค่ะ ดังนั้น ข้อนี้คำตอบก็คือ has เพราะว่าเราไม่ได้ดู his friends ซึ่งเป็นพหูพจน์นะคะ ดู the manager ผู้จัดการใช้ has นั่นเองค่ะ has gone to ยู เค สังเกตค่ะ ถ้าในประโยค นักเรียนเจอ relative pronoun คำว่า who, which, that เราจะดูประธานหน้าคำเชื่อม หน้า relative pronoun เหล่านี้นะคะ คือคำว่า the boy ดูตัวหน้านะคะ the boy คนเดียวใช้ is am หรือ are คะ ใช้ is สังเกตดีๆนะคะ The children เด็กๆ กี่คนคะ เด็กหลายคน whom I talk to เด็กๆผู้ซึ่งฉันคุยด้วย กริยาใช้อะไรคะ are เพราะเด็กๆหลายคน ต่อไปค่ะ ดูประธานหลังคำเชื่อมต่อไปนี้นะคะ คำว่า either or, neither nor, or not only but also ครูเรียมยกตัวอย่างประโยค Not only he but also I study English ให้ดูประธานหลังคำเชื่อมค่ะ คำเชื่อมก็คือ not only but also นักเรียนเจอคำเหล่านี้นะคะ either or neither nor or not only but also ดูประธานหลังคำเชื่อม ดังนั้น I study ไม่เติม s es แล้วนะคะ ใช้กริยาพหูพจน์ค่ะ Either Sam or I watched สังเกตค่ะ เพราะเราดูประธานตัวข้างหลังคำเชื่อม either or เข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไง คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะคะ มาดูชีตสรุปแผ่นสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในกรณีที่ประธานของประโยคเป็นเศษส่วนค่ะ ให้นักเรียนสังเกตประธานที่ตามมา ตัวอย่างประโยคแรก One third of the water was drunk หนึ่งส่วนสามของน้ำถูกดื่ม The water ตัวนี้นะคะ เป็นเอกพจน์ เพราะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ตามด้วยกริยาเอกพจน์ค่ะ ใช้ was ได้นะคะ ซึ่งแสดงถึงรูปอดีต ถูกดื่มในอดีตนะคะหนึ่งส่วนสามของน้ำถูกดื่มในอดีต ประโยคต่อไปค่ะ Three fourths of the wall was repainted สามส่วนสี่ของกำแพงค่ะ ถูกทาสีใหม่ สังเกตคำว่ากำแพงค่ะ the wall ไม่เติม s es ถือเป็นคำนามเอกพจน์ค่ะ ตามด้วยกริยาเอกพจน์ was แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ ถูกทาสีไปแล้ว Two thirds of our workers come by cars สองส่วนสามของคนงาน our workers คนงานของเราเติม s ค่ะ ดังนั้น รู้เลยว่าเป็นพหูพจน์ เพราะเติม s นะคะ ตามด้วยกริยาพหูพจน์ค่ะ โน้ตทางด้านขวามือนะคะครูเรียมแถมให้กับเราค่ะ เป็นคำนามพหูพจน์ที่ไม่เติม s es แต่จะเปลี่ยนรูปค่ะ ยกตัวอย่าง alumna ตัวนี้นะคะเป็นเอกพจน์ค่ะ ถ้าเปลี่ยนรูปเป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะได้ alumni bacterium bacteria datum data ox oxen mouse mice goose geese foot feet จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุป subject verb agreement สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยไม่เข้าใจ สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ